โชคลาภสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับประจำวันที่ 17 มกราคม 2564 ครับโชคของชาวราศีพฤษภนั้นจะมาจากคุณพ่อครับแต่ครั้งนี้เน้นในเรื่องของงานของคุณพ่อบางคนบอกงานของพ่อยากไปไหมอาจารย์ไม่ยากหรอกพี่หมอบอกอย่างนี้เอางี้นะถ้าคุณพ่อเป็นตำรวจเลขที่จะเป็นสายด่วนหาตำรวจคือเลขอะไรก็คือเลขนั้นแหละนะฮะหรือเบอร์โทรศัพท์ในออฟฟิศที่ทำงานของคุณพ่อหรือคุณพ่อใช้รถต้องเดินทางในการทำงานก็ไปดูทะเบียนรถคุณพ่อแล้วคุณพ่อบอกอยู่กับบ้านไม่ได้ทำอะไรแล้วก็ไปดูบ้านเลขที่ที่คุณพ่ออยู่นะครับเขาบอกมันเกี่ยวข้องกับอาชีพหรือวิถีชีวิตประจำวันของคุณพ่อนั่นแหละครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับเลขที่เกี่ยวข้องกับพ่อแวดล้อมกับพ่อชีวิตประจำวันการงานของพ่อทั้งหมดได้หมดเลยแต่เพียงว่าตีดูดีๆเลขจะอยู่รอบๆตัวของคุณพ่อคุณนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับภาพรวมดวงชะตาในปัก นะครับในปักแรกในปักนี้ของเดือนมกราคมเนี่ยนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภเนี่ย พฤษภจะมีเรื่องให้คิดเยอะฮะมีเรื่องที่ต้องลงมือทำแต่ทีเนี้ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นในปักนี้คือมันเริ่มมีเป้าหมายมันเริ่มมีเป้าหมายมันเริ่มมีกำลังใจมันเริ่มมีแรงบันดาลใจในการจะทำนู่นทำนี่มันเริ่มเห็นว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไปเพราะว่าไพ่ในตำแหน่งดวงดาวเนี่ยความคิดมันเดินเข้าก๊กศักดินาในตำแหน่งความคิดคิดที่อยากยิ่งใหญ่คิดที่จะมั่นคงคิดที่จะเริ่มสร้างดังนั้นเนี่ยทุกอย่างในปักเนี้ยมันจะเป็นเรื่องของความคิดการวางแผนการปฏิบัติแต่แน่นอนดาวพุธดาวแห่งการสื่อสารดาวคำพูดเข้าอยู่ในตำแหน่งความคิดของชาวราศีพฤษภมันก็จะมีเรื่องอารมณ์เกี่ยวกับความเครียดความวิตกกังวลนะฮะอารมณ์น้อยใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนื่องจากว่าเขาบอกว่าดาวคำพูดมันพูดอยู่ในความคิดพอมันพูดอยู่ในความคิดมันไม่ได้ระบายออกดังนั้นเนี่ยจะทำอะไรขอให้ระบายความรู้สึกหรือเล่าเรื่องในสิ่งที่ตัวเองคิดที่ฟังให้กับคนอื่นให้เขารับฟังด้วยก็ดีให้มีคนได้รับฟังเราว่าเราคิดเราอยากทำอะไรมันจะช่วยผ่อนคลายได้เยอะขึ้นส่วนในเรื่องของการงานการเงินแน่นอนครับว่าชาวราศีพฤษภก็ดิ้นรนการเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะหาอะไรทำหลายอย่างแต่ยังคงไม่ได้คล่องมือนักช่วงนี้ดาวคำพูดยังคงไม่ได้ดั่งใจดาวเจ้าเรือนชะตายังตกอยู่ในตำแหน่งมรณะอาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพการเจ็บป่วยได้ง่ายขอให้ดูแลเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะครับปลายเดือนถึงจะเริ่มดีขึ้นไพ่พยากรณ์แนะนำชาวราศีพฤษภเอาไว้ว่า ปังโอ้โหช่วงนี้เห็นไหมฮะ นางพรานบุญจับนางมโนลาอยากจะไปไหนก็ไม่ได้ไปอยากจะทำอะไรก็ไม่ได้ทำนะครับมันมีภาระหน้าที่และความสำคัญบางอย่างที่ผูกมัดอยู่ที่ทำให้ชาวราศีพฤษภไม่ก้าวหน้าไม่คืบหน้าไม่เดินทางไม่ได้ไปไหนนะครับก็บอกว่าถูกมัดถูกติดบ่วงนั่นแหละชีวิตติดบ่วงทุกนี้มันก็เลยทำอะไรที่ค่อนข้างอึดอัดอยากจะเป็นอย่างไรก็ไม่ได้เป็นไม่ได้ทำทำบุญเสริมดวงชะตาด้วยอะไรครับการให้อิสรภาพกับชีวิตสัตว์ปล่อยนกไงฮะปล่อยนกปล่อยปลานะครับทำนกมันหายากนักก็ไปปล่อยปลาก็ได้ไปซื้อ ปลาหน้าเขียงนะครับไปปล่อยเพื่อเสริมดวงชะตาเสริมโชคในช่วง2สัปดาห์นี้อย่างน้อยก็ทำให้ชีวิตเราพ้นพันธนาการแห่งความทุกข์นั่นเองครับ